โอเคครับ มาต่อกันนะครับ อันนี้ต้นนี้
เดล่าลูกครึ่ง
คือ
ไทยไต้หวัน
นี่ครับต้นนี้สวยมาก เห็นพี่เนี่ยอยากมาดูต้นนี้แหละที่พี่หมีโพสต์
ไทยไต้หวันครับ
สวยมากครับ จบแล้วนะครับ ดูกระถางก็สวย อันนี้บอกราคาได้ไหมพี่หมี
อ๋อต้นนี้เหรอครับต้นนี้บอก เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้านะครับ แต่สวยมากนะครับดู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 
ก็จะมี อันนี้อีกต้น
เออแล้วก็ต้นนั้นอีกครับนี่แล้วก็ ต้นนี้
เกาะหิน
เกาะหินแต่ต้นนี้สวยจริงนะครับต้องมาดูต้นจริงอ่ะสวยจริงสวยมากด้วย ดูนะครับ
อันนี้อันนี้
ต้นนี้ มีราคาไหมพี่
ต้นนี้หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งนะครับหมื่นหนึ่ง
กระถางแท้ครับตัวนี้ กระถาง ของคุณแอน
ของกระถางคุณแอนบอนไซปากช่องนะครับ
เออ
นี่กระถางคุณแอน สวยมากเลย
เกาะสูงสูง
ชอบมากเลยครับสไตล์นี้ นี่
เกาะสูงสูง
ถางคุณแอน นี่ก็ลิ้นไทม์ ใบ อันนี้ใบจิ๋วนะครับ
ครับผมใบกลางครับใบกลาง
ใบกลางนะครับ
ใบใบใบจิ๋วสักเล่นไม่ค่อยไหวแล้วตอนนี้ <laughs> ใบใบจิ๋ว
อันนี้กลางเหรอ
ใบกลางครับใบกลางอันนี้บอลป่าป่า
อ๋อ มีจิ๋วกว่านี้อีก
อ่าใบจิ๋วไม่ไม่ไหวใบใบจิ๋วเล่นเล่นยาก ช่วงนี้
มันมันเพราะอะไรครับพี่
ใบจิ๋วไม่รู้ไม่ไม่ต่อยอดเนี่ยใบจิ๋วจะเป็นลักษณะนี้ใบจิ๋วจะเป็นแห้งๆไม่ต่อยอด
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใบจิ๋วนะครับ
ครับ ใบจิ๋ว
อันนั้นอันนั้นก็ที่ร่องรอยก็ใบจิ๋วนี่ครับใบจิ๋ว
ใช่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 ใบจิ๋วใบจิ๋วเล่นเล่นค่อนข้างยากเนาะ
อ๋อ
ใบจิ๋ว
โอ้ยอันนี้หัวจง
ลูกลูกค้าให้มันทำ
อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังยังไม่ส่งใช่ไหม
นะ
ยังไม่ส่งนะ
ยังไม่ส่ง
ยังยังอ่า
<laughs> ยังไม่ส่งเหมือนเดิมเพราะว่าหนักใจเรื่องการส่งสินค้าอย่างนี้
ให้คำส่ง โอเค นี่ครับก็ จะให้ดูทุกต้นนะครับก็เล็งเล็งหมายหมายไว้ก็มารับมาดูที่สวนได้ครับ อืม นี่ครับ อันนี้
อันนี้เป็นไอ้ จริงๆแล้วเป็นไอ้ไม้ดูดซับ
ไม้ดูดซับไม้มงคลนะ
ไม้มงคลของฝรั่งครับ
อ๋อ สวยนะผมนึกว่าไอ้เบี้ยเศรษฐีไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พัตสุล่า
อะไรนะครับ
พัตสุล่า
พัสสุล่า
อ่า
โอ้ชื่อฝรั่งเลย
นี่อีกต้น
นี่ไงทำหน้าอีกต้นนึง
อืม
ต้นนี้ก็สวยนะครับสวยมาก จบแล้ว ต้นนี้บอกราคาได้ไหมครับนี่
ครับ ต้นนี้ก็อยู่ประมาณหกพัน
ประมาณหก
ต่อรองได้
ประมาณหกพันนะครับ แต่มันจบแล้วนะครับสวยมาก
แต่แต่ยังไม่แน่นยังไม่แน่น
ยังไม่แต่ยังไม่แน่นเท่าไหร่ แต่ว่าก็ก็สวยแล้ว เอาไปก็สวยแล้ว ก็มีไซส์จิ๋วๆด้วยนะครับ นี่ไซส์จิ๋ว เล็กๆนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก็ก่อหิน หินสวยมากครับพี่หมีไปเอาหินมาจากไหน
หินทางราชบุรีอ่ะ
ทางราชบุรีครับ สวยมากครับ ต้นไม้ก็สวยครับดูราก นี่ครับ เพมหน้าไซส์ไซส์เล็กหายหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้วครับหมด
ไซส์ ไซส์ไซส์นั่นเนาะ ไซส์พอดีพอดี
หมดเลย ต้องลองเขียวแล้ว
ไปเร็วมาก
ลองเขียว
สวย
ต้องลองเขียวแล้วรุ่นรุ่นจิ๋ว
นี่ครับ
เอ่อโคราชบอนไซฟาร์มนี่แหละ
สีเขียว นี่ เดี๋ยวมาดู นี่ครับดูโซนนี้ หมากใหญ่ เอ๊ะข่อยต้นนั้นไปหรือยังครับ
ข่อยตัวนั้นเหรอ
อ๋อยังอยู่
ยังอยู่ครับข่อยยักษ์
ข่อยยักษ์ นี่อันนี้ก็มะขาม
ข่อยยักษ์ข่อยยักษ์
อืม อันนี้ก็อันนี้สนอะไรครับ
อันนี้สนจูนิเปอร์ญี่ปุ่นเรือญี่ปุ่น
อ๋อ สนเรือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
โอ้หินอันนั้นสวยมากเลย
ครับ
เวียดนาม นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูข่อยยักษ์ ข่อยยักษ์
กิ่งแห้งไปกิ่งหนึ่งนะ
ไอ้ตอนนั้นมันมีอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนั้นมีอยู่ตรงนี้มันหายไป
ใช่ใช่ กิ่งแห้งไปกิ่ง
นี่ครับข่อย อ่า ตอนนั้นเท่าไหร่นะ
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านะครับ นี่ครับต้นใหญ่มาก ข่อยใหญ่ ต้นข่อยนะครับ สวย เอาไปตั้งหน้ารีสอร์ทนี่สวยเลยนะ แต่ว่าตอนนั้นมันมีพุ่มตรงนี้ครับแต่มันก็ก็ยังสวยอยู่ นี่อันนี้ อันนี้
มังกร
สนมังกรนะครับ สนมังกร อยู่ในหินอ่ะ ปลูกในหินสวยมาก นี่หมกเสียบ อันนู้นก็สวนใบพายใช่ไหมครับ
อ่าตะโก
สวนใบพายแล้วก็ตะโก นี่ครับสวน สวนก็อยู่ท้ายสุดเลยครับขี่เข้ามาในสวนบอลเอ้ยไม่ใช่ ขี่เข้ามาในสวนบอน ไซฟ้าใส ตลาดฟ้าใส ก็อยู่ข้างในสุดนะครับ มาดูต้นจริงได้ นี่กระถางตก เฮ้ย ตะโกตกกระถาง อันนี้ อันนี้ใช่ไหมครับที่ใบใหญ่
ใช่ใช่ครับ
นี่ครับใบใหญ่
ล้มแล้วล้มแล้ว <laughs> พยุงไม่อยู่เลย โอ้ยังไม่ได้ดูเลยครับเนี่ยฝนตกทุกๆงารากราก
นี่นะครับ อ๋อเนี่ย อันนี้นี่ไงเบี้ยเศรษฐี
เยื่อเศรษฐี
อ่ะทำไมใบเล็กจัง
เยื่อเศรษฐี
เบี้ยเศรษฐีใบเล็กมาก โอเค อันนี้ก็ เหมือนกันใบใหญ่เหมือนกันนะครับ
ฟาร์มใบใหญ่ ข้างในก็มี อยู่ข้างในด้วยทางนี้
โน่นโอ้ มี นี่แพมหน้าอีกต้น
อ่าอยู่อยู่อยู่ด้านในได้
นี่ครับ
ไม้บอนไซไม่ใช่จะอยู่
มี
อยู่แต่ในแดดนะอยู่ในร่มได้
ในร่มได้ใช่ไหม
อ่าร่มก็ได้ อยู่ได้ไม่ไม่นานมาก
นี่ อันนี้ก็สวย
ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนนะครับ
สิบห้าวันยี่สิบวันครับแล้วก็เปลี่ยนต้นอ่าจัดโตวาง
อ๋อ
เปลี่ยนสถานที่อะไรเงี้ย
นี่ นี่แพมหน้าก็สวยเหมือนกัน นี่ไซส์นี้ชอบมากเลย อืม สวย รอบนี้แพมหน้าสวยมากนะครับ ไซส์ใหญ่ ไซส์กำลังพอดี อืม อันนี้ก็ ไกล อันนี้ใส่ใส่อะไรนะพี่
อันนี้ใส่ไทเกอร์
ใส่เอ่อใส่ไทเกอร์นะครับ ใบแหลมๆนะ ใส่ไทเกอร์ โอ้ ต้นนี้มาอยู่นี่อ่ะ นี่ก็มังกรเหมือนกัน
ครับผมผมมังกร
มังกร โอเค สูงๆใหญ่ๆสวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูกว้างๆ โอ้ มีตะโก โอ้ตะโกสวยมากครับ นี่ครับ ก็มีไม้อย่างอื่นด้วยนะครับ เข้ามาดูได้ มีแคคตัสด้วย นี่ มีแคคตัส แอสตู มะพร้าวทะเลก็มี มีทุกอย่างนะครับ เข้ามาดูได้ ส่วนนี้นะครับ นี่ไม้โขด ไม้โขด อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
อ่าบัวบก
เอาบัวบก เนี่ยบัวบกมันใหญ่ขนาดนี้ <laughs> นี่ครับบัวบก มีทุกอย่างนะ โอเคนู่นครับข้างในด้วย ไม้ประดับเต็มเลยครับ อันนี้ก็มา นี่ช้อนเงินช้อนทอง ช้อนเงินช้อนทอง
ก็
เยอะมา โอ้ มีทุกอย่างนะครับ เต็มเลยนน ครับ ใคร ผ่านมาทางนี้มาชมบอนไซก็มาเลือกได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอดีแวะมาก็เลยแวะมาหาพี่หมีนะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปนั่งคุยกันก่อน โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ TONO Channel สวัสดีครับ